เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกมากเลยค่ะนี่คือท่าอากาศยานดอนเมืองของเรานี่ค่ะก็จะมีลานจอดรถอีกแห่งหนึ่งก็คือตรงนี้นี่นะอันนี้คือลานตรงออกมาจากลานจอดรถของอาคารของเราจะเดินทาง นี่ค่ะแชมพูเด็กนี่ค่ะพวกนี้นะคะคือสิ่งที่คุณจะนำขึ้นเครื่อง ไม่ได้นะคะนี่เที่ยวในสนามบินก็แนะนำว่าให้มาก่อนเวลาสักประมาณอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน <laughs> เราอยู่ที่เออ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่
เราอยู่ที่ลานจอดรถ
ลานจอดรถเอ่อท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ
สนามสนามบินดอนเมือง โอ้ อ๋อสามชั่วโมงเกินสามชั่วโมงยี่สิบบาท โอ้สภาพ
อันนี้เป็นอาคารจอดรถน่าจะเป็นอาคารจอดรถของฝั่งคลังสินค้านะคะเนื่องจากอาการอาคารจอดรถของผู้โดยสาร
เต็ม
ขา
ครับ
ขาออกในประเทศเต็มนะคะการที่เราจะเดินทางไปที่ขาออกนะคะทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่า คุณ จะต้องขึ้นบันได ไปสามชั้น โดยที่คุณจะต้องแบกกระเป๋าของคุณนะคะขึ้นบันไดไปสามชั้นเพื่อที่จะเดินไปเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกมากเลยค่ะนี่
ใหญ่ก็ แบก กระเป๋าไปค่ะขึ้นไปสามชั้น
จะมารีวิวนะคะการเดินทางนะคะไปที่ กระบี่ด้วยสายการบินแอร์เอเชียแต่ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะเดินทางด้วยสายการบินนะคะเราก็มาจอดรถที่ลานจอดรถนี้แต่ว่า ลานจอดรถนี้นะคะมันไม่มี ลิฟต์นะคะก็เลยจะต้องแบกกระเป๋าขึ้นมาสามชั้นค่ะคุณ อันนี้เรากำลัง ไปทางผู้ อาคารผู้โดยสารนะคะเขาบอกว่าขอควายในความไม่สะดวก
ผู้โดยสารใหม่
อาคารหลังนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างเป็นอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ ทางเชื่อมหรือสกายวอล์กนะคะ นี่ค่ะ อ่าตรงนี้เริ่มมีแอร์นะคะ และนี่เราก็กำลังเดินผ่านที่เรียกว่าสกายวอล์กนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะข้อมูลเกี่ยวกับการจอดรถนะคะว่าเราทำยังไงเราถึงจะสามารถจอดที่นู่นได้นะคะ ก็เขียนมาแนะนำเราหน่อยนะคะเราอาจจะเป็นคล้ายๆว่า เป็นบ้านนอกเข้ากรุงนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่แบบมีข้อมูลนะคะว่าการจอดรถเนี่ยมันสมควรจะจอดที่ไหนนะคะ ก็บอกเขานิดเพราะว่าการจอดตรงนั้นมันไม่ประทับใจเลยเพราะพูดตรง
ไปไหนเราก็ต้องฝึกนี้ด้วย ก้าวยกวางก้าวยกวาง
แอเรีย
ได้ นะ
อ๋อ
ตั้งมันมันหมุนได้ไง
รุ่นเนี้ยตอนสมัยที่ทำงานอยู่อ่ะ เมื่อยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเอ้ยสามสิบ
เฮ้ย อ่าสามสิบปีสี่สิบปีแล้ว
สามสามสิบปีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว น่าจะประมาณ สองร้อย เมตรนะ คือจริงๆอ่ะเขาจะมีลานจอดรถอีกแห่งหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่คือดอนเมืองค่ะ ซึ่งออกจากลานจอดรถมามันก็จะเดินเข้าไปไม่ไกล แต่บังเอิญว่า ตรงป้ายตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเขาเขียนว่ามันเต็ม เขาปิดไว้ไม่ให้เราเข้าเลย เราก็ต้องไปจอดฝั่งโน้นนะคะ เดินออกมาตรงนี้จะมี Airport Street Food เป็น Magic Food Park เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่า
Magic Street Food
ค่ะ โอ้ มีเก้าอี้นั่งนะคะ นี่ก็เป็นร้านอาหาร เป็น noodle เป็นเย็นตาโฟนะคะ นี่ก็เป็นอาหารต่างๆ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่นี่ก็มีราดหน้านะคะ ราคาเท่า
สี่สิบก็มี
ราคาเท่าไหร่หกสิบสี่สิบ
สี่สิบห้าสิบบาทข้าวกะปิในห้าสิบบาท
โอ้โหราคาดี
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่หกสิบเจ็ดสิบนะ อันนี้คือร้าน
ได้ครับ
ตรงออกมาจากลานจอดรถของอาคารสองนะคะ นี่ค่ะ
ไก่
ราดแกง ราดแกงสองอย่างห้าสิบด้วย อ่า อันนี้ก็มีเป็นแคชเชียร์ เมจิกฟู้ดพาร์คชั้นสองอาคารจอดรถเจ็ดชั้นนะคะ แต่อาคารจอดรถเนี่ยเขาบอกว่ามันเต็ม แต่เราก็ยัง ว่าเนี่ยก็มีคนมาจอดเข้ามา แต่ว่าตอนเราเข้ามาเขาไม่ให้เราเข้า เราก็เข้ามาถึงอาคารผู้โดยสาร ขาเข้าในประเทศและ ขาออกในประเทศ เดี๋ยวเราต้องไปขาออกในประเทศนะ ห้องน้ำผู้หญิงนะจ๊ะนะจ๊ะ ดูนิดเดียวนะ ไม่ต้องดูเยอะถ้ามีคน โอเค โอเค สะอาดอยู่ ห้องน้ำของดอนเมืองสะอาดอยู่นะ อุ๊ย ปิด โอเคค่ะห้องนี้เป็นไงล่ะ สะอาดไหม ก็กำลังเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นชั้นสี่
ผู้โดยสารขาออก
ก็คือ หน้านู้นก็มีอาคารจอดรถนะคะ ก็เดินเข้ามาได้เลย แล้วก็มีเมจิกร้านอาหารจะเป็นมุมซุ้มเล็กๆนะคะ แล้วก็มีชินจูทีนะคะ
เช็คอินเนี่ย
เอาเช็คอินใช่ไหมคะ เอา
เข้าไปเอาบัตรบัตรเอ
อาคารดอนเมืองก็ยังโอ่โถงเหมือนเดิมนะคะ ว่าก่อนที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ จะมีการเปิดเป็นทางการนะคะ เราก็มาใช้สนามบินที่นี่นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศหลายครั้งอยู่ สมัยที่เรามาสมัยก่อนรู้สึกว่าสนามบินที่นี่นะคะ ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ มันก็ มันก็เปลี่ยนไป เพราะว่าเราไปชินกับสุวรรณภูมิแล้ว แต่ว่าถ้ามาดูนะคะที่นี่นะคะ ก็ยัง คงความโอ่โถงอยู่แต่ว่าในความรู้สึกคือมันอาจจะดู out of date หรือมีความล้าสมัย บ้างนะคะ เพราะว่าเปิดมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วนะคะ เอเชียนะคะ เขาให้เราฟรีสัมภาระพกขึ้นเครื่องนะคะ คุณ เจ็ด กิโลกรัมนะคะ หากต้องการเพิ่มน้ำหนักสัมภาระพกพาก่อนขึ้นเครื่อง คุณก็ต้องสแกนนี้นะคะ สิ่งที่เขาให้พกพาขึ้นเครื่องได้นะคะ เรามาดูกันค่ะ คนที่จะบินไทยแอร์เอเชียนะคะ ก็คือกระเป๋าแบบนี้ แล้วก็กระเป๋า hand carry นะคะ ก็คือขนาดตามนี้เลยค่ะ ห้าสิบหกคูณยี่สิบสาม อันนี้นะคะ แล้วก็เล็กๆ สามสิบคูณสี่สิบ นี่นะคะ สนามบินดอนเมืองคนไม่เยอะนะคะ คนค่อนข้างบางตา ต้องตรวจก่อนนะคะ เชิญผ่านได้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เข้าไปละนู่น แย่เลยค่ะ กระเป๋าปรากฏว่าเราซื้อแชมพูสระผมมานะคะ แล้วก็มาตรวจ ปรากฏว่าแชมพูมันที่ข้างขวดอ่ะ มันเขียนว่ามันเกิน ร้อยสิบ มิลลิลิตร ก็เลยต้องโดนทิ้งทั้งขวดเลยเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย นี่ค่ะ แชมพูเด็กนี่ค่ะ พวกนี้นะคะคือสิ่งที่คุณจะนำขึ้นเครื่อง ไม่ได้นะคะ นี่ของเรานี่นี่ คือว่าถึงแม้ว่าในขวดคุณจะเหลือแค่ครึ่งเดียวก็ไม่ได้นะคะ เพราะเขาไม่ได้ดูที่จำนวน เขาดูที่ การเขียนที่ข้างแพ็กเกจ มันเกินที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หรือเปล่านะคะ หลังจากที่ตรวจเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในที่เราตรวจแล้วของสนามบินดอนเมืองนะคะ ก็จะมีร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นเดนโตะดากอนเอ็กซ์เพรส ร้านชิดอนนะคะ มีร้านอาหารมากมายเลยนะคะ ก็ยังคงเปิดบริการให้กับหลายๆท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นค่ะเนี่ยโอเค ด้านนู้นก็จะจะเป็น ร้านขายพวกเครื่องสำอางต่างๆนะคะนะคะ ว่าจะเป็นสตาร์บัคอะไรก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ใครที่เดินทางไปในประเทศนะคะ แล้วอยากที่จะ มาท่องเที่ยวในสนามบิน ให้เดินทางมาถึงอะประมาณสักชั่วโมงครึ่งอย่างน้อยเพื่อที่จะผ่านทางการเช็คทรูกระเป๋าหรือสิ่งสัมภาระต่างๆนะคะ แล้วก็จะได้เข้ามาท่องเที่ยวข้างในของเรานี่เกตที่ประมาณห้าสิบกว่า จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ โอ้ Krispy Kreme คนต่อคิวกันเยอะเลยนะคะ นี่คือด้านใน ของสนามบินดอนเมืองค่ะ ของเราจะเดินทาง สิบสอง อ้าวไม่ใช่ อันนี้มัน departure สิบ สิบสามห้าสิบนี่ของเรา นี่ค่ะของเรา gate ห้าสิบสองนะคะนะคะ อยู่ทางไปแมคแคนดอนในสนามบินดอนเมืองนะคะ ก็จะมี gate ที่ให้คุณได้เดินไปฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเห็นเป็น สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหก นะคะ ใครที่จะขึ้นเครื่อง ทางสายการบิน สี่สิบ ก็ต้องไปทางนี้ ส่วนของเราเนี่ย ห้าสิบ จะสังเกตเห็นว่า ห้าสิบ เนี่ยก็จะเป็น ห้าสิบถึงห้าสิบหก ก็ให้ไปทางนี้ค่ะ
On flight T G four five three.
เดินไป gate ห้าสิบ นะคะ จะมี เลาส์ของสายการบินนกแอร์ เลาส์นี่ก็จะเป็นสถานที่คล้ายๆ ให้เรานั่งรอและด้านใน จะมีอาหาร มี อาหารน่ะ มีอาหาร มีน้ำ มีเครื่องดื่มบริการให้เราฟรีนะคะ โดยที่ถ้าเรามีบัตรที่เป็นบัตรเครดิตต่างๆ เราก็จะสามารถเข้าไปได้ค่ะ เราอยู่ที่หน้า Miracle Lounge ของสนามบินดอนเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูใน เลาส์นี้นะคะ ว่าเราจะเข้าได้ยังไงบ้าง และด้านในมีอะไรบ้างนะคะ
I'm stuck in limbo, nothing works in my head.
วันนี้บัตรที่เราจะ
I'm moving so slow, shadows lurk.
นั่นน่าจะเป็นเครื่อง เครื่องของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เขาเรียกแล้วค่ะ เขาเรียกชื่อแล้วค่ะ เราต้องรีบไปแล้วนะคะ เครื่องจะออกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสามสิบหกนะคะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวนะคะ การเดินทางโดย ไทยแอร์เอเชียไปกระบี่นะคะ ว่าบนเครื่องเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าเขาน่าจะตรงเวลามากเลย เพราะว่า ที่เขาก็เรียกใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะน้องมาตามแล้ว ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาบ่ายโมงสามสิบเก้านะคะ ของเราบ่ายโมงห้าสิบ แต่เขา เรียกเราแล้วนะคะ เหมือนว่าเขาจะตรงเวลามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปเลยค่ะ เครื่องลำนี้นะคะ ค่ะ ก็เป็นเดินตามรอบของเรานะคะ ที่เราตามเวลา ทางเคาน์เตอร์เครื่องเรา จะเป็น เครื่องแล้วเอ๊ะ บนเครื่องแหละ นี่นะคะ บรรยากาศทางเข้า อันนี้ห้ามเข้าแล้วนะคะ
That there is.